กราบสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันใน World Wide Web Amazing City นะครับหรือเกม GTA SAN นั่นเองนะครับหรือในหน้า World Wide Web นี้นะครับจะมีทั้งดาวน์โหลดตัว PC แล้วก็ตัวดาวน์โหลด Android นะครับให้เราสังเกตที่หัวข้อดาวน์โหลดตรงนี้นะครับจะมีหัวข้อแยกอยู่นะครับเมื่อ mobile เปิดแล้วนะครับก็ให้มาดาวน์โหลดในลิงก์ตรงนี้ได้นะครับเพียงแค่คลิก1ทีนั่นเองนะครับส่วนใครที่เล่นในเวอร์ชันของ PC นะครับให้กดตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนครับและที่สำคัญครับสำหรับใครที่อยากเข้า Discord ประเทศของเราหรือเข้ามาติดต่อหรือเข้ามาติดตามข้อมูลนะครับหรือแจ้งปัญหาต่างๆกับทางแอดมินนะครับให้กดเข้า Discord ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับพอเข้าแล้วก็จะมาอยู่ใน Discord ประเทศตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนครับผมจะมี contact ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเรื่องของ Facebook Group นะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ Facebook ของแอดมินนั่นเองนะครับตรงนี้นะฮะเราจะดูเรื่องของ Player Discord ที่อยู่ในประเทศได้นะครับส่วนใครที่อยากเข้า Community ของ AmazingCity กลุ่มพูดคุยหรือสนทนานะครับสามารถมากดเข้าที่ตรงนี้ได้เลยนั่นเองโอเคครับผมจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดกันเลยนะครับทุกคนครับโอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะฮะเรามาถึงตรงติดตั้งแล้วนะครับให้เรากดติดตั้งไปนั่นเองนะครับตรงนี้ให้เรารอสักครู่นะครับผมเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับให้เรากดเปิดนั่นเองนะครับทุกคนสังเกตเห็นคำว่าเปิดนี่ไหมครับนะฮะกดเข้ามาแล้วนะครับให้เรากดอนุญาตครับต้องบอกว่าขั้นตอนง่ายๆครับเหมือนที่เราติดตั้งทุกอย่างนั่นเองอนุญาตเพียงเท่านี้ครับเราก็มาอยู่ในตัว launcher ของ mobile แล้วนะครับทุกคนเห็นไหมครับตรงนี้ฮะคือหน้าติดตั้งนะครับผมส่วนหน้าตรงนี้นะครับเป็นหน้าสำหรับ gameplay นะครับผมต้องบอกว่า launcher ของเรานี่สวยงามมากๆครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับผมจะพาทุกคนมาติดตั้งกันเลยครับนี่ครับเพียงแค่กดตรงนี้1ครั้งเท่านั้นเองนะครับทุกคนครับก็ติดตั้งแล้วนั่นเองนะตรงนี้นะครับแนะนำว่าอย่าให้สลับจอไปไหนนะครับทุกคนครับสำหรับใครที่กำลังติดตั้งอยู่นะตรงนี้นะครับเขียนกำกับว่าห้ามปัดจอหรือแอปพลิเคชันอื่นนะครับระหว่างที่ติดตั้งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าให้พับจอตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็ดาวน์โหลดจะเสร็จแล้วนะครับต้องบอกว่าผมได้เอามือถือนะครับตัวแรม3มา test เลยนะครับวันนี้นะ สำหรับใครที่เครื่องแรงอยู่แล้วก็ลื่นๆครับตรงนี้ก็จะเป็นการเตรียมไฟล์หรือแตกไฟล์นี่เองครับในช่วงที่โหลดขอย้ำอีกครั้งนะครับน้องๆทุกคนนะครับ อย่าพับจอไปไหนนะครับทุกคนครับไม่งั้นมันจะอัปเดตไม่สำเร็จนั่นเองครับจะทำให้น้องๆเนี่ยโหลดตัวเกมไม่สำเร็จได้หรือจะทำให้ตัวเกมมีปัญหานั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วติดตั้งให้เสร็จก่อนนะครับตรงนี้ก็รอกันสักครู่นะครับโอเคครับผมนี่นะครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วมันก็จะเด้งมาหน้าจอหนึ่งครั้งนะครับให้เรากดติดตั้งตัวเกมนะครับผมเมื่อสักครู่นะครับเขาเรียกว่าตัว Amazing Launcher นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวเข้าเกมหรือทางลัดเข้าเกมเลยนะครับมันจะโหลดมา2ตัวนั่นเองหรือ Amazing Game ครับผมนี่ครับก็ทำการติดตั้งนะครับผมและให้เรากดเสร็จสิ้นหรือกดเปิดไปเลยก็ได้ครับแล้วแต่ผมก็จะเลือกที่จะกดเปิดไปนะครับ นะ โอเคครับเปิดมาแล้วตรงนี้นะครับอย่าลืมกดอนุญาตทั้ง3หัวข้อด้วยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นไฟล์หรือรายชื่อติดต่อหรือไมโครโฟนนะครับให้เรากดต่อไปเลยครับนี่ครับแล้วก็จะเด้งนะครับให้เรามาเข้าเกม1ครั้งนั่นเองนะครับผมขอแนะนำว่า ตรงนี้นะครับมันจะเด้งนะครับให้เราออก1ครั้งนะครับนี่ครับผมเราสังเกตนะครับว่ามันมี2แอปแล้วนะครับการที่เราออกมาเนี่ยออกมาทำไมครับพี่ออกมาตั้งชื่อ IC ของเราครับเมื่อสักครู่มันเป็นการเด้งเข้าเกมนะครับผมตรงนี้ครับให้เรามาเข้าหน้าตรงรูปไอคอนฟันเฟืองนะครับแล้วให้เราพิมพ์ชื่อ IC ของเรานะครับส่วนชื่อ IC ของเรานะครับนำหน้านะครับให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เดี๋ยวผมจะลองตั้งให้ดูนะครับว่าประมาณไหนเป็นน้องอาร์ตนะครับผมเดี๋ยว slash อยู่ไหนนะ อ๋อเนี่ย slash โอเคครับแล้วก็อาร์ตเด็ก ดอกแล้วกันครับเนาะ D O K เอ้ยไม่ใช่ D R O K นี่ครับอาร์ตเด็กดอกประมาณนี้ครับหลังจากตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีปุ่มเริ่มเกมตรงนี้ครับผมนี่อาร์ตเด็กดอกนะฮะมันก็พร้อมเริ่มแล้วให้เรากลับมาเช็คดูอีกครั้งได้นะครับนี่นะว่าเราพิมพ์แล้วหรือใครที่ไม่ชอบชื่อก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมตรงนี้นะ สำหรับครั้งแรกสามารถเลือกชื่อ IC ของเราเท่ๆได้นะครับแล้วให้เรามาที่หน้า Play ครับผมและกดเริ่มเกมไปเลยครับนี่ครับผมมีแอดมินเข้าไปทดสอบกับผมแล้วอีกคนนึงนั่นเองครับนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตาโหลดเข้าประเทศของเรานะครับ Amazing Mobile Event ช่วงนี้ก็จะเป็น Halloween นะครับต้องบอกว่ากราฟิกสวยมากๆนี่ครับเป็นหน้าโหลดเข้าประเทศของเรานะครับส่วนในหน้าตรงนี้นะครับมันจะขึ้นให้เราตั้ง password นะครับสำหรับใครที่เข้าสมัคร IC ครั้งแรกนะครับไม่ต้องตกใจนะครับตรงนี้ให้เราใส่ password นะครับกรอกให้ครบทั้ง2รอบนะครับรอบแรกนะครับให้เราใส่ password ของเราไปนะครับใส่จนครบ2รอบแล้วให้กดเข้าสู่ระบบครับผมและตรงนี้ครับจะเป็นตัวข้อมูลตัวละครของเรานะครับนี่ครับผมให้เราเปลี่ยนเพศเป็นเพศชายนะครับแล้วก็สิ้นวันเดือนปีเกิดนะครับให้เราระบุนะครับตามวันเดือนปีเกิด IC ของเรานะครับเดี๋ยวผมจะลองตั้งมั่วๆให้ทุกคนดูนะครับว่าตั้งประมาณไหนครับใส่ตัวเลขนะครับแล้วก็มีทับครับผม แล้วก็ใส่ตัวเลขอีกครั้งนะครับ นะแล้วต่อไปก็เป็นปีเกิดครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็น2000แล้วกันโอเคครับนี่นะครับแล้วก็กดตกลงไปเลยครับผมแล้วก็กดตัวที่นี่ฮะ เราเห็นไหมครับว่าวันที่ลงทะเบียนของเรานี่คือใส่รายละเอียดครบแล้วต่อไปก็ให้เรากดยืนยันตัวละครนะครับผมเพียงแค่ตอนนี้ครับก็กดตกลงไปเลยแล้วก็เข้าสู่ประเทศแล้วครับผมโอ้โห โหลดมาแล้วนะครับนี่นะครับเป็นการเข้าประเทศของเรานะครับได้ปรับปุ่มเป็นปุ่มใส่แล้วครับตรงนี้นะครับ Daily Reward นะครับจะยังไม่สามารถรับได้นะครับผมนะตัวละครก็เป็นนี้เลยเป็นสูตรของประเทศ Amazing ครับเป็นไงกันครับผมต้องบอกว่าว้าวมากฮะเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนชุดให้ทุกคนดูนะครับว่าเปลี่ยนตรงไหนนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านเปลี่ยนชุดนะหรือเป็นร้านเปลี่ยนเสื้อผ้านั่นเองครับก็มีคนเข้ามาทดลองกันแล้วนะครับตรงนี้นะครับให้เราทำการกด N ครับผมนะแล้วก็จะมีชุดมากมายครับให้เราเลือก skin นะครับทุกคนต้องบอกว่า skin ของประเทศเราเนี่ยครับมันเห็นกันทั้งประเทศนะนี่ครับผมได้เลือกชุดนะฮะหนุ่มหัวฟ้าขยี้ใจนั่นเองครับเป็นไงครับผม เท่สุดๆเดี๋ยวเรามาลองยืนรอนะว่ามีใครกำลังจะเข้าประเทศกันบ้างตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดเด็กใหม่นะครับทุกคนครับเห็นไหมฮะ อันนี้ก็มีคนวิ่งมาทักทายผมละ แต่คือผมยังไม่เปิดเสียงเขานะผมลดเสียงอยู่ตอนนี้ทุกคนอาจจะยังไม่ได้ยินนะครับทุกคน ไปครับไปครับมาเจนครับเนี่ยเวลาเราพูดนะครับให้กดตัวไอคอน Amazing ขวามือนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มไมค์ไว้ให้เราสื่อสารนะครับถ้าเราไม่พูดเราก็กดปิดนะครับทุกคน นี่ครับต้องบอกว่าเท่สุดๆครับ โอ้โหไว้อยากเจอเพื่อนๆในประเทศแล้วเนี่ย โอ้ยอย่างนี้ต้องสร้างแก๊งแล้ว โอเคครับขอซ้อนท้ายสาวหน่อยไปเลยครับคนสวย แซดกันเลยอ้าวไม่ขับโอเค ต้องบอกว่าลื่นๆนะครับนี่ขนาดเป็นสเปคแรม3นะยังเล่นลื่นๆนะครับทุกคนนี่ขอแย่งรถหนึ่งทีต้องบอกว่าเครื่องที่ผมใช้ test อยู่ตอนนี้นะครับเป็นแรม3 Android เวอร์ชัน11นะครับทุกคนนี่ฮะขับมอไซค์ลื่นๆมี story เดือดๆได้แน่นอนครับผม โคตรเท่อะ มีใครจะเข้ามาสร้างแก๊งไหมครับเออ โดนเรียกรถคืน เนี่ยหนุ่มเทียดดีขยี้ใจ เป็นไงครับทุกคนครับลื่นไหมครับ FPS ก็วิ่งอยู่ประมาณ 40-50 นะครับหลังจากที่ผมเปิด Effect High นะ สำหรับใครที่มองหา donate นะครับตรงนี้ครับผมเห็นคนถามเยอะมากๆนะครับล่างสุดตรงนี้ครับก็จะเป็น skin donate ครับในประเทศของเราตอนนี้นะมีเพียงแค่ skin donate เท่านั้นนะครับที่มีอยู่ตอนนี้ซึ่งเป็น skin beta นะครับให้รีบซื้อไว้นั่นเองนะทุกคนครับ นี่ครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ผมสอนติดตั้งมาแล้วใครที่ดูไม่ทันนะครับให้ย้อนไปดูตอนแรกได้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับทุกคนที่เข้ามารับชมครับไว้เจอกันใหม่ครับ